สวัสดีครับ ในวิดีโอคลิปนี้จะพูดถึงวิธีการหาข้อมูลที่ซ้ำกันในไฟล์ Excel 2 ไฟล์นะครับ ไฟล์แรกมีชื่อว่า book 1 ไฟล์นี้มีข้อมูลเรียงกันนะครับ ตั้งแต่ 1 ถึง 10 นะครับ อีกไฟล์หนึ่งชื่อว่า book 2 นะครับ ไฟล์นี้ก็จะเป็นจำนวนเฉพาะนะครับ ตั้งแต่ 2 ถึง 13 นะครับ ก็ต้องการที่จะหาว่าใน 2 ไฟล์นี้นะครับ มีตัวเลขไหนบ้างที่ซ้ำกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็เซฟนะครับ 2 ไฟล์นี้นะครับ เก็บไว้ในโฟลเดอร์เดียวกันนะครับ จากนั้นนะครับก็ ปิดไปนะครับ 2 ไฟล์นี้นะครับ คราวนี้ก็มาที่ Worksheet เปล่าๆนะครับ อันหนึ่งนะครับ ไฟล์ใหม่นะครับ ไปที่ Data นะครับ แล้วก็ไปที่ Get Data แล้วก็เลือก From File นะครับ แล้วก็เลือก From Folder นะครับ เราเก็บไฟล์ book 1 book 2 เมื่อกี้นะครับไว้ในโฟลเดอร์เดียวกันนะครับ เราก็เลือกโฟลเดอร์มานะครับ ว่าจะไปดึงจากโฟลเดอร์ไหนนะครับ ก็กด browse นะครับ อันนี้ก็ผมเก็บไว้ในโฟลเดอร์ชื่อว่า A นะครับ ก็กดโอเคนะครับ เปิดมานะครับเสร็จแล้วก็คลิกโอเคนะครับ เขาก็จะบอกว่ามันจะมีอยู่ 2 ไฟล์นะครับ ชื่อว่า book 1 เมื่อกี้นะครับ กับ book 2 นะครับ เราก็เลือกปุ่มนี้ combine นะครับ แล้วก็เลือก combine แล้วก็ transform data นะครับ ก็คือนำ2ไฟล์นี้มารวมกันนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกที่ชีต1นะครับ อันนี้ก็ตัวอย่างให้ดูนะครับว่าชีต1ก็มีข้อมูลประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็คลิกโอเคครับ ครับอันนี้ก็เป็นผลการ combine นะครับ ก็จะมีชื่อของไฟล์ Excel 2 ไฟล์นะครับ book 1 นะครับ มีข้อมูลอยู่ตามนี้นะครับ อีกไฟล์หนึ่งนะครับ book 2 ก็มีข้อมูลตามนี้นะครับ เป็นจำนวนเฉพาะนะครับ เราก็ลบคอลัมน์แรกทิ้งไปนะครับ ที่เป็นชื่อไฟล์ Excel นะครับ ก็คลิกขวาแล้วก็เลือก remove นะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาที่แท็บ transform นะครับ เราก็เลือก group by นะครับ ครับก็ถามว่าจะ group by คอลัมน์ไหนนะครับ ก็บอก group by คอลัมน์นี้ คอลัมน์1นะครับ แล้วก็ operation ที่ใช้คือการนับแถวนะครับ ถ้าแถวที่ซ้ำกันเนี่ยจะมีผลการนับเนี่ยมากกว่า 1 นะครับ คลิกโอเคนะครับ ก็สังเกตนะครับ เลขที่เป็นจำนวนเฉพาะเมื่อกี้นี้นะครับ ก็จะมี การนับมากกว่า 1 นะครับ ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้าต้องการจะเก็บเฉพาะตัวที่ มีการซ้ำนะครับ เราก็ลบ อันที่เป็น 1 ทิ้งไปให้หมดเลยตรงนี้นะครับ ลบตัวที่เป็น1ตรงนี้ทิ้งไปนะครับ วิธีการก็คือเราก็ไปฟิลเตอร์นะครับ เราก็ไปฟิลเตอร์ที่ตรงนี้ครับ กดที่ตรงสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ เอา 1 ออกไปนะครับ แล้วก็คลิกโอเค นะก็สังเกตว่าผลที่ได้มาก็จะเป็นจำนวนเฉพาะนะครับ แต่ว่าจะเป็นจำนวนเฉพาะในช่วงที่อยู่ในช่วง1ถึง10 เท่านั้นนะครับ ใน book 2มันจะมีเลข 11 13 ด้วยถูกไหมครับ แต่ว่าอันนี้เราไม่ดึงมานะครับ เพราะว่าใน book 1มันไม่มีนะครับ ครับก็เขาก็เป็น 2 นะครับ คราวนี้เราก็ลบคอลัมน์เขาทิ้งไปนะครับ ก็คลิกนะครับ แล้วก็เลือก remove นะครับ ผลที่ได้เนี่ยก็จะเป็น ข้อมูลที่มันซ้ำกันแล้วนะครับ ใน 2 ไฟล์นะครับ 2 ไฟล์ Excel นะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ เราก็คลิกที่ Home นะครับ เราก็เลือก Close and Load นะครับ ครับก็ได้ตัวเลขมาแล้วนะครับ ที่เป็นเลขที่ซ้ำกันของ 2 ไฟล์เมื่อกี้ครับ